ทุกคนจะเรียกว่าเป็นหมอบ้าพลังค่ะ เป็นหมอฟันที่วิ่งได้นิดหน่อย ต้องบอกว่า 7 วันอะพี่ซ้อม 7 วันเลย วิ่งเสร็จปุ๊บพี่ก็ไปทำงานต่อ เราสามารถทำสิ่งที่เรารักให้มันเกิดประโยชน์กับคนอื่นได้อะไรเงี้ย พี่อะรักในอาชีพทันตแพทย์นะ คือถ้าไม่มีอาชีพเนี้ย พี่ก็คงไม่มีวันเนี้ย
เคยมีวันไหนไหมคะที่ตื่นมาแล้วแบบเหนื่อยจังเลยอยากทำงานแล้วไปกินของอร่อยแทนกันไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี
เดี๋ยวให้พี่มิยูนะคะเริ่มจากแนะนำตัวเองก่อนเลยแนะนำตัวเองให้เป็นตัวเองมากที่สุด
<laughs> โอเคค่ะ ก็ชื่อทันตแพทย์หญิงชรินญา กาญจนเสวีนะคะ หรือว่าเรียกพี่ว่าพี่มิยูก็ได้ค่ะ ก็จริงๆจบ undergrad จากทันตมหิดลค่ะ แล้วก็มาต่อโทที่นี่แหละ คณะทันตจุฬานะคะ ก็จะเป็นสาขาทันตกรรมผู้สูงอายุ และการดูแลผู้ป่วยพิเศษค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าให้พี่มิยูเนี่ยนิยามตัวเองในประโยคเดียวนะคะประโยคเดียวเท่านั้นพี่มิยูจะให้นิยามตัวเองว่ายังไง
ก็อาจจะเป็นฉายาในวงการวิ่งละกัน ทุกคนจะเรียกว่าเป็นหมอบ้าพลังค่ะ
โอ้หมอบ้าพลังเลยงั้นขอถามเลยว่าคำว่าหมอบ้าพลังเนี่ยมันเริ่มมาจากไหนแบบอยู่ดีๆไปเริ่มวิ่งได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็จริงๆก็ ตอนแรกเนี่ยจะมีแก๊งหมอเนี่ยแหละ แก๊งบุคลากรทางการแพทย์ที่แบบชอบออกกำลังกายเนาะ เหมือนเขาก็เหมือนไปเจอกันตามงานวิ่ง ต่างๆ แล้วก็แบบรวมแก๊งกัน พอเราไปเจอกันบ่อยๆ มันก็เหมือนสนิทกันอะ แล้วเขาก็เลยตั้งกันเป็นแก๊งขึ้นมา เรียกว่าหมอบ้าพลัง
อืม
ก็พี่ก็เป็น วิ่งแรกๆก็แบบไม่มีเพื่อนอะ ก็ไปวิ่งตามงานนู่นนี่นั่น แล้วก็ดันไปเจอแก๊งนี้ขึ้นมา ก็รู้สึกว่าแบบดูเคมีเข้ากันเนอะ ดูแบบว่าไม่ใช่ว่าทำงานเสร็จแล้วกลับบ้าน ทุกคนแบบทำงานเสร็จปุ๊บไปซ้อม ไปวิ่งไป
โอ้
หากีฬา ไปออกกำลังกายอะไรเงี้ย ไปหากีฬาเล่นก็รู้สึกว่าก็เป็นแบบอะไรที่ไม่เบื่อดีอะไรเงี้ย ไม่ได้มีแต่แบบอยู่โรงพยาบาล ห้างกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าคำว่าบ้าพลังเนี่ยเริ่มจากการที่พี่มิยูเนี่ยแบบไปวิ่งคือหลังเลิกงานก็ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ด้วย
ใช่ประมาณนั้น ใช่หลังเลิกงาน คือจริงๆอ่ะตอนที่พี่เริ่มวิ่งตอนที่พี่เป็น
โหสุดยอด
intern ไปใช้ทุน
อืม
พี่ใช้ทุนที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกที่ศาลายา ก็คือมันจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามมอมหิดลศาลายาเลย ทีเนี้ยแบบช่วงนั้นพอดีพี่มีเรื่องเครียดๆเนาะ แล้วแบบว่า ปกติก็จะทำงาน 8 โมงถึง 4 โมงเย็น แล้วก็ 5 โมงถึง 2 ทุ่มก็จะแบบทำคลินิกพิเศษต่อทำนอกเวลา เสร็จปุ๊บพี่ก็ยังรู้สึกว่าแบบมันยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ก็เลยแบบอยากจะหากิจกรรมอะไรทำที่แบบทำดึกๆด้วยคนเดียว
อืม
แบบไปตีแบดก็ต้องแบบรอคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่วิ่งเนี่ยไม่ต้องรอใครเลย เราไปของเราคนเดียวได้ แล้วก็แบบ ฟรีอะพอเราไปทำอะไรคนเดียวได้ก็คือนั่นแหละก็เลยไปวิ่ง ช่วงแบบ3 ถึง 4 ทุ่มอะ
โห
เออใช่ที่ศาลายาค่ะใช่
เข้าใจแล้วค่ะว่าคำว่าบ้าพลังมาจากไหน
<laughs> เออประมาณนั้นค่ะ
เราก็แบบว่าอยากรู้ว่ามันไม่ใช่แค่วิ่งธรรมดาเนาะแต่ว่าแบบเห็นพี่มิยูแบบไปวิ่งแล้วมีแต่งชุดด้วยมีชุดนิสิตมีชุดหลายๆชุดเลยอยากรู้ว่าไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นของการวิ่งแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการแบบว่าใส่คอสเพลย์ไปวิ่งเนี่ยมัน จุดไหนที่แบบฉันจะใส่ชุดนิสิตไปวิ่งวันเนี้ย
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะคือตอนก่อนที่จะมาเรียนทันตะเนอะพี่ก็เป็นแบบว่าพวกคอสเพลย์นี่แหละ เป็นโอตาคุเป็นแบบ เด็กเนิร์ดอ่ะคือวันไม่ทำอะไรอ่านการ์ตูนเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบซ่องสุม <laughs> อยู่ในแก๊งที่แบบไปคอสเพลย์กับอ่านการ์ตูนเล่นเกมอะไรแบบนี้พี่ก็จะไปคอสเพลย์แล้วพอแบบพอเรียนทันตะทุกอย่างมันก็หยุด
อ
หมดเลืยใช่ไหมเพราะเราก็ต้องมาตั้งใจเรียนพี่ไม่ใช่คนที่แบบเรียนเก่งนะไม่ใช่สายที่แบบว่าเด็กเนิร์ด
ม
อะไรเงี้ย ตอนจริงอ่ะแรกๆพี่ก็ไปวิ่งปกตินี่แหละเหมือนที่เราไปลงงานวิ่งไปหางานวิ่งลงไปเจอเพื่อนใหม่ๆนอกเหนือจากหมอหมอฟัน ผู้ช่วยคือมันจะซ้ำๆใช่ปะมันก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
เออชีวิตเรามันมีอะไรมากกว่าการทำงานแล้วก็ไปเดินห้างไปกินข้าวดูหนังไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบเบื่อๆจำเจอะไรเงี้ยก็ไปวิ่งเนาะ เสร็จปุ๊บก็พอตอนแรกพี่วิ่งธรรมดาก่อนสักพักหนึ่งเริ่มวิ่งแข่งขันเอาถ้วย วิ่งได้ถ้วยเสร็จปุ๊บอยากได้ถ้วยที่มีเงินรางวัลด้วย ความแตกต่างระหว่างได้ถ้วยธรรมดากับถ้วยที่มีเงินรางวัลก็คือเราก็จะต้องไปแข่งกับนักวิ่งอาชีพถูกไหม
อ่า
นักวิ่งอาชีพที่เขาแบบวิ่งล่าเงินรางวัลเป็นอาชีพอะไรเงี้ย ก็พอจะ up ไปเลเวลนั้นอ่ะพี่ก็ต้องแบบซ้อมเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็พออะได้เงินได้งานได้ถ้วยที่มีเงินรางวัลแล้วอยากจะหาอะไรท้าทายคือหาทำไปเรื่อยๆอ่ะอยากจะหาอะไรท้าทายก็มานึกว่าเฮ้ยสมัยก่อนคือปกติงานวิ่งอ่ะเขาจะมีเขาเรียกว่า fancy run ก็คือจะแบบมีคนแต่งชุดเนี้ยนิสิตชุดนู่นนี่นั่นชุดปิกาจูไปวิ่งอะไรเงี้ยให้มันแบบงานมีสีสันเนาะแต่ยังไม่เคยมีคนที่แบบว่า
อืม
แต่งชุดคอสเพลย์แล้ววิ่งเร็ว มาเลยอะไรเงี้ยเออแต่งชุดคอสเพลย์แล้ววิ่งได้ถ้วยได้เงินอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ย
อ่า
ต้องเป็นเราแหละเพราะว่าสมัยก่อนเราก็แต่งคอสเพลย์นี่หว่าอะไรอย่างงี้พี่ก็เลยเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่แต่งคอสเพลย์วิ่งค่ะ
อืมอืม แสดงว่าพี่มิวก็คือวิ่งตั้งแต่แบบวิ่งธรรมดารายการธรรมดาไปจนถึงวิ่งแข่งขันด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเก็บครบแบบครบ6 World Major Marathon แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแบบว่าหลังจากที่เก็บครบหมดละ
เหนื่อย <laughs> ไม่จริงๆต้องบอกก่อนว่าคือมันต้องเป็นคนที่อินกับเรื่องวิ่งด้วยอะถึงจะอินกับเรื่อง
เหนื่อย
World Major Marathon เนาะคืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าการวิ่งมาราธอนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ การวิ่งมาราธอนในเมืองนอกละกันเป็นอะไรที่นักวิ่งถนนทุกคนอะแบบใฝ่ฝันทีนี้มันจะมี6เมือง ก็ถ้าเราวิ่งครบ6เมืองเนี่ยมันจะได้เป็นเหรียญพิเศษเรียกว่าเหรียญ
อืม
Six Star ค่ะซึ่งเหรียญเนี้ยมันก็จะเป็นที่หมายปองของนักวิ่งมาราธอนที่เขาอินอะ เนาะซึ่งมันก็ คือมันจะมี เมืองสุดท้ายที่จะได้ครบ6อะค่ะมันจะเป็นที่บอสตันมาราธอนที่เนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าเหมือนเอนทานเลยคือใช้ว่า เขาจะรับ1 ถึง 10คุณต้องทำเวลาให้ได้ดีถึง1 ถึง 10นั้นถึงจะได้โควต้าเข้าไป
อืม
ประมาณเนี้ยก็คือมันก็เป็นอะไรที่แบบจะต้องพยายามระดับหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าใครจะไปแข่งก็ได
ประมาณนี้ ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบมีเงินจ่ายซื้อทัวร์ไปวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเออเราทำได้เราซ้อมแล้วก็แบบสามารถที่จะ
้เออ อืม
qualify เข้าไปสู้กับคนอื่นๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหสุดยอดใช้ทั้งความทุ่มเททั้งความสามารถ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า <laughs> ให้เลือกแบบว่าทั้งหมดทุกถ้วยเลยนะคะเลือกแค่หนึ่งถ้วยที่ภูมิใจที่สุด
อื
จะเป็นอันไหนคะ
มของพี่ก็จะเป็น ถ้วยพระราชทานถ้วยแรกที่ได้จากการวิ่งค่ะจะเป็นงานวิ่งของโรงพยาบาลพระมงกุฎพี่จะชอบวิ่งงานโรงพยาบาลเนอะเพราะว่าแบบเราได้วิ่งไปด้วยแล้วก็เหมือนกับได้ทำบุญไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆอย่างงานวิ่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเป็นงานวิ่งแรกเลยที่พี่ได้วิ่ง
อืม
แล้วพี่ก็ตั้งใจว่าเนี่ยจะต้องกลับมาเอาถ้วยให้ได้ถ้วยพระราชทานให้ได้อะไรเงี้ยก็ใช้เวลา2 ปีก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเป็นถ้วยที่ภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นถ้วยของกรมสมเด็จพระเทพค่ะ
สุดยอดเลยค่ะแสดงว่าพี่มิยูเนี่ยไม่ได้วิ่งแค่แบบเพื่อให้ตัวเองแบบ fulfill ใช่ไหมแบบว่าแต่ว่าวิ่งเพื่อคนอื่นด้วยแบบมี
อ๋อ
ได้ข่าวว่าแบบมีไปวิ่งระดมทุนอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะของมูลนิธิสร้างรอยยิ้มเนาะ
ใช่ใช่ค่ะตั้งแต่คือพอพี่มาวิ่งที่แบบว่าพี่เจอพวกแก๊งหมอบ้าพลังที่ไปวิ่งด้วยกันเนาะพี่ก็ช่วงนั้นมันมีพี่ตูนด้วยวิ่งเบตงแม่สายแล้วเราก็อินมากคือ
อืม
ตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบช่วงวิ่งบูมมากๆเลยอะหลายคนที่ออกมาวิ่งก็แบบพอพี่ตูนวิ่งให้โรงพยาบาลเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าแบบเออมันเป็นโปรเจกต์ที่ดีอะ เราเห็นเขาทำแบบทำเป็น VTR เนอะว่าแบบเออเราวิ่งแล้วได้เงินกี่พันล้านไม่รู้อะแล้วก็ซื้อเครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็ไปช่วยคนได้จริงๆอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นแบบโครงการที่ดีมากเลยแล้วเราอยากจะทำบ้างอะไรเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่าโอเคตั้งแต่ถ้าพี่ได้เงินนะทุกครั้งที่พี่ได้เงินพี่จะบริจาคให้โรงพยาบาล ก็คือทำตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มได้เงินน่าจะแบบสักแบบ3-4
อืม
ปีอะที่เพิ่งเริ่มได้เงินเลย
อ๋อถึงแม้จะไม่ใช่ถ้วยที่แบบว่าเป็นของถ้วยแบบวิ่งเพื่อการกุศลแต่ว่าเป็นถ้วยแบบ
ใช่ใช่
ก็คือให้บริจาค
ถ้วยที่แข่งขันวิ่งแบบจริงจังอะ
ว้าวสุดยอด
เออค่ะก็โอ้น่าจะได้เยอะ พี่ว่าน่าจะแบบ ล้านกว่าบาทแล้วอะตั้งแต่วิ่งมาเพราะว่าของเอียงของปีที่แล้วที่พี่เล่าให้ฟังว่าบอสตันมันจะเป็นสนามที่เราต้อง
โห
qualify เข้าไปเนาะก็มันเป็นสนามที่ต้อง
ค่ะ
qualify แล้วก็เป็นสนามสุดท้ายที่พี่ได้พี่ก็อยากจะทำให้มันแบบมีความหมายกับตัวเองด้วยความที่ว่าพี่วิ่งแบบระดมทุนมาตลอดวิ่งแบบแล้วบริจาคเงินอะไรเงี้ยมาตลอดด้วยก็เลยแบบทำเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
เป็นโปรเจกต์ co กับมูลนิธิสร้างรอยยิ้มที่เป็นรักษาคนไข้ cleft อะ ซึ่งมันก็ตรงกับ
อ๋อค่ะ
feel พวกเราด้วยเนาะเออก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี่ยนะถ้าเราจะหาระดมทุนให้มูลนิธิอะไรก็น่าจะเป็นมูลนิธินี้แหละเพราะมันก็ตรง
อืม
feel เราอะไรเงี้ยโอ้ยพี่ยังเคยแบบไปเป็นอาสาเลย
โอ้
อันนี้คือเยอะเนาะ <laughs> จริงๆเคยแบบไปเป็นอาสาให้จริงๆตอนที่พี่อยู่มหิดลพี่ก็ไปเป็นอาสา
โหย
แบบเวลาไปแบบภาคเหนือเวลาไปตากไปนู่นไปนี่ก็จะไปแบบไปออกหน่วยอยู่ประจำอยู่แล้ว
อืม
ค่ะก็คือแบบชอบทำงานพวกนี้แหละ
แสดงว่า passion มันมาใช่ไหมคะ
passion เป็นคนที่มี passion
เข้าใจเลยค่ะหนูรอนะคะมีวิ่งกับพี่ตูนแล้วเดี๋ยวมีวิ่งกับพี่มิยูบ้าง
ค่ะ <laughs> ไม่มีไม่มี
เผื่อ เผื่อจะเป็นอีกกระแสของประเทศไทย
ไม่น่าแล้วค่ะ
เราแบบว่าอย่างเงี้ยแบบว่าพี่มิวก็ดูแบบจะทุ่มให้การวิ่งมากๆเลยใช่ไหมคะเห็นแบบถ้าสมมติว่าต้องไปวิ่งแบบตอนเย็นด้วยแบบทำงานอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมคะแบบแบ่งเวลายังไงกับการซ้อมการทำงานโดยเฉพาะยิ่งเวลาต้องไปแบบบอสตันอย่างงี้ที่ต้องซ้อมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ต้องบอกว่า7 วันอะพี่ซ้อม7 วันเลย ซ้อม7 วันเลยก็จะมีวิ่ง5 วัน2 วัน weight training
โอ
จริงๆ weight training ช่วยนะหมอฟันอะควรจะไป
้
weight เพราะว่าเรานั่งก้มทำฟันนานๆแล้วเราปวดหลังพอเรา weight training เราแบบกล้ามเนื้อ core muscle เราแข็งแรงขึ้นอะมันก็ทำให้เราแบบ ไม่เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำ
อืม
<laughs> อันนี้จะมีคนถามเหมือนกัน
ให้ทิปให้ทิป
ให้ทิปให้ทิปใช่ใช่ก็ เป็นคนที่ แบบคิดว่า manage เวลาได้เก่งระดับหนึ่ง <laughs> เป็นคนแบบว่าเออพี่จะเป็นคนวางแผนเลยว่าอะวันนี้อะอย่างพรุ่งนี้ต้องวิ่ง20
เชื่อค่ะ
โลพี่จะต้อง3 ทุ่มต้องรีบนอนแล้ว อะไรเงี้ยคือพี่จะแบบ เวลา schedule จะค่อนข้าง tight มากๆเลยอะ
อืม
อะสมมติว่าอะวันนี้มีเวลาชั่วโมงหนึ่งไปเดินห้างได้ก็จะ อะไม่บวกลบไม่เกินชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างนี้เลยอะเป็นคนที่ค่อนข้าง tight มากหมายถึงว่าในช่วงที่เราซ้อมหนักๆเนาะจริงๆตอนนี้ก็ซ้อมหนักอยู่เพราะว่าพอดีจะมีโปรแกรมแบบ ที่จะไป คัดตัวทีมชาติ <laughs> ตอนกลางปีนี้ค่ะก็ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างหนักมากเหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้เสร็จเราต้องไปซ้อมอีกไหมคะ
อ๋อพี่ซ้อมมาแล้วเมื่อเช้า
โอ้สุดยอด
<laughs> ก็จะแบบเสร็จอะสมมติทำงานเข้างานประมาณแบบ8 โมงครึ่ง9 โมงอย่างเงี้ยค่ะเลิกประมาณ5 โมงเนาะ5 โมงครึ่งก็ต้องรีบไป weight ละ ถึงทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งไปวิ่งต่อ แล้วก็รีบนอนไม่เกิน4 ทุ่มตอนอย่างเนี้ยอันนี้คือเมื่อวานเลยนะแล้วก็เมื่อเช้าอ่ะก็รีบตื่นมาตี 4มาวิ่ง20 โล เออแล้วก็ไปทำงานเนี้ยประมาณเนี้ย loop จากประมาณนี้เลยแบ้บค่อนข้างแน่นเลยค่ะ
โอ เคยมีวันไหนไหมคะที่ตื่นมาแล้วแบบ ไม่อยากไปอ่ะวันเนี้ยแบบว่าเหนื่อยจังเลยหรือว่าแบบวันไหนที่แบบอยากทำงานแล้วไปกินของอร่อยแทนกันไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าพี่ไม่มีนอกลู่นอกทางเลยนะก็มีบ้างแต่ว่ามีช่วงที่แบบ burnout เนาะแต่ว่าแบบเหมือนเป็นคนพี่เป็นคนแบบมี passion แล้วก็แบบเป็นคนเพ้อฝันเป็นคนแบบขี้มโนพี่จะแบบมีความฝันอะไรของพี่อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยถ้าเราไม่ตื่นมาวิ่งวันนี้นะความฝันที่เราคิดไว้มันจะไม่เป็นจริงอะไรเงี้ยคือแบบเป็นคนที่แบบอยากได้อะไรมากๆสักอย่างแล้วมันจะต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ย
อืม passion มันแรง
เออ ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นค่ะ
แล้วหนูอ่ะเคยได้ยินว่าเวลาการวิ่งมาราธอนเนี่ยค่ะเขาแบบมันต้องใช้ใจด้วยเนาะถ้าสมมติว่าใจท้อกายก็ท้อถ้าสมมติว่า พี่มิวยูลองแบบว่าคิดดูอะถ้าสมมติว่ามันมีวันหนึ่งที่มัน burnout จนไม่ไหวแล้วคิดว่าจะแบบหยุดวิ่งไหมคะ
จริงๆก็คำตอบก็จะเหมือนเมื่อกี้ว่าแบบคือ พอเราอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันจะรู้สึกว่าแบบ คือมันอาจจะหมดได้แต่มันจะกลับมาเร็วมากเลยอย่าง
อืม
ตอนพี่ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่พี่จะติดทันตะมหิดลอะพี่ซิ่ว3รอบพี่สอบ3ปีนะ
อืม
เออคือแต่คือพี่ก็สู้อะไรเงี้ย อืมก็คือ
เหมือนถ้า set goal ไว้แล้วจะต้องทำให้ได้
ใช่เป็นคนเออเป็นคนแบบมีเป้าหมายแล้วก็แบบพุ่งชนอะ พร้อมแบบรอได้ขอให้ได้ แบบไม่เกี่ยงว่าจะต้องนานเท่าไหร่แต่ว่าฉันจะทำให้ได้อะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบประมาณนั้นอะเออนิดนึง
สุดสุดยอดค่ะนับถือมาก
<laughs> เออประมาณนั้นอะค่ะ
หนูอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าอันนี้แบบลองเขาเรียกอะไรจินตนาการไว้เล่นๆถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแบบ เรื่องวิ่งมัน accomplish ไปแล้วจนแบบมันสุดๆแหละเหมือนแบบสอบติดมหิดลก็สอบติดแล้วพี่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแบบเรื่องวิ่งมันไปจนจุดเนี้ยมันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วคิดว่าจะมี
อืม อืม
passion ไปทางอื่นไหมคะ
ต้องบอกว่าเราต้องพยายามแบบว่าเติม passion ให้ตัวเองเรื่อยๆเนาะเพื่อจะได้แบบไม่
อืม
burn out โอ้ก็ พี่ถ้าสมมุติว่าติด ทีมชาติจริงๆนะถ้าติดทีมชาติมาราธอนจริงๆนะก็อาจจะไปเล่นไตรกีฬา
สุดยอด
<laughs> ค่ะ
สุดยอดนับถือมากค่ะจริงๆ เราคิดว่าจากการวิ่งมาค่ะคิดว่าการวิ่งให้อะไรกับเราบ้าง
อืม ก็ อู้ให้หลายอย่างเลย อย่างแรกก็คือเรื่องสุขภาพแน่นอนอยู่แล้วเรื่องสุขภาพเนาะสองก็คือเราได้เพื่อนใหม่เยอะมาก
อืม
สมัยก่อนแบบ คือแต่พอน้องออกไปใช้ชีวิตเนาะพออยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะคนมันจะซ้ำๆทุกอย่างมันจะซ้ำๆไปหมดเลยอ่ะแล้วมันจะรู้สึกว่าแบบ คือ ชีวิตเราทั้งวันอ่ะดูแต่ปากคนอื่นคือเป็นช่องเล็กๆมากๆเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าโหช่องปากเรามันใหญ่มากแต่จริงๆไม่ใช่เลยอ่ะพอออกไปวิ่งเราได้ไปเจอคนหลากหลายอาชีพ ได้ไปเจอคนหลากหลายแบบหลากหลายชนชั้นด้วยนะเพราะว่าวิ่งมันกีฬามันไม่มีชนชั้นเนาะมันไม่มีแบ่งว่าแบบโอ้คนนั้น รวยคนนั้นจนคนนั้นอาชีพอะไรอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบทุกคนเหมือนกันหมดคือทุกคนแบบรักการวิ่งเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยคือเราจะได้เจอคนที่หลากหลายมากได้เหมือนแบบเปิด โลกใหม่เยอะมากๆได้เจอมุมมองใหม่ๆเยอะเยอะมากที่ไม่ได้คิดแบบหมอฟันอะเออคิดแบบอะคิดแบบผู้บริหารคิดแบบหมอคิดแบบช่างอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันจะแบบเหมือนเปิดโลกให้เรามากๆเลยทำให้เรารู้ว่าแบบโลกเราไม่ได้มีแค่ปากอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โห
เออก็อันนี้คือหนึ่งเรื่องหนึ่งสุขภาพสองคือเรื่องสังคมเนาะสามก็คืออย่างที่บอกว่า พอ พี่อยากจะให้วิ่งเนี่ยการวิ่งของพี่นะเป็นงานอดิเรกจริงๆเพราะฉะนั้นอะอย่างที่พี่บอกว่าพอพี่ได้เงินเหลืออะไรมาพี่ก็จะบริจาคทั้งหมดเพราะว่าพี่อยากจะแบบแสดงให้เห็นว่า เออสิ่งที่พี่ทำอะพี่รักมันจริงๆคือแบบว่ารักในการวิ่งจริงๆแล้วก็แบบโอ้แบบรักจริงๆแล้วก็อยากจะบอกให้คนอื่นเห็นว่าเออเราสามารถทำสิ่งที่เรารักให้มันเกิดประโยชน์กับคนอื่นได้อะไรเงี้ย
อืม ทำด้วยใจ
อืม
สุดยอดเลยค่ะแล้วถ้ามองกลับมาแบบมุมมองใหม่ๆที่ได้จากการวิ่งหรือว่าจากการคุยกับเพื่อนนักวิ่งคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
มันเอามา adapt กับการทำฟันได้ไหมคะ
ได้นะเพราะว่า คนไข้เราก็จะมีหลากหลายรูปแบบเนาะ
อืม
คนไข้เราก็จะมีจากหลากหลายอาชีพหลายอย่างแล้วก็มันก็จะได้การ approach คนด้วยการเข้าหาคนก็อย่าลืมว่าแบบพี่คิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดของหมอฟันก็คือแบบ doctor patient relationship เนาะ คือความยากอยู่ที่งานด้วยอะงานด้วยส่วนหนึ่งแต่แบบการสื่อสารสำคัญมากๆเออพวกเนี้ยมัน เราได้ connection หลายๆอย่าง จากคนไข้แล้วก็ได้จากแบบเพื่อนนักวิ่งด้วยอะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าเราได้พวกการ
อืม
approach คนไข้อะได้เรื่องการแบบความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับคนไข้อะไรเงี้ยช่วยค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็พี่ก็จะไป advice คนไข้คือพี่เป็นเฉพาะทางคนแก่เนาะพี่ก็จะไป advice คนไข้เรื่องแบบ การกินโภชนาการหรือการออกกำลังกายสำหรับคนแก่ได้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ถือเป็นข้อดีที่พี่ได้จากการวิ่ง
เหมือนแบ่งปันประสบการณ์ตัวเองให้คนไข้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นค่ะ
สุดยอดเลยค่ะอ่ะงั้นจบเรื่องวิ่งแหละ พูดเรื่องวิ่งมานานละอยากรู้อีกอย่างหนึ่งที่ได้ข่าวมาว่าเป็นงานอดิเรกของพี่หมอนะคะก็คือ Gundam
ค่ะ
อยากรู้ว่าอยู่ดีๆแบบ เริ่มชอบมันตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆเด็กๆพี่ต่อกันดั้ม
โอ้
<laughs> ก็อย่างที่บอกว่าแบบว่าพี่เป็นแบบชอบดูการ์ตูนอะไรเงี้ยเนาะก็แล้วก็รู้สึกว่าอินกับหุ่นยนต์อะไรเงี้ยแบบชอบแบบรถชอบหุ่นอะไรเงี้ยก็ชอบต่อกันดั้ม
แสดงว่าชอบมาตั้งแต่สมัยแบบก่อนจะเข้ามาแบบเรียนหมอฟันอีก
ใช่ใช่ก่อน ใช่
โอ
ใช่ตั้งแต่เด็กๆเลยประมาณนั้นค่ะ
้ อยากรู้ว่า1 ถึง 10ชอบขนาดไหนคะ Gundam
สิบ
10เลย
<laughs> สิบแบบมันมีกันดั้มที่แบบว่าเป็นภาคต่อจาก20 ปีที่แล้วอะ
ค่ะ
เออแล้วมันมีฉายที่ญี่ปุ่นพี่บินไปดูวันแรกเลย
สุดยอด
แต่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ
แต่ว่าไม่เป็นไรเราได้ feel
ใช่ใช่ประมาณนั้นอะเรียกว่าสิบได้ไหมได้นะเออ
หนูว่า 11แล้วจังหวะ <laughs> ยังต่ออยู่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
Gundam ตอนทุกวันนี้
ตอนนี้ไม่ได้ต่อแล้ว
แต่ยังเก็บอยู่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ สุดยอดค่ะอยากรู้ว่าทุกวันนี้ค่ะไม่ได้ต่อ Gundam แล้วแต่ก็ยังดูอนิเมะไหมคะ
ดูค่ะดู
แต่ว่าก็มี moment แบบตื่นเช้ามาแบบว่าดูอนิเมะก่อนไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ดูตอนกินข้าว
หนูตอนกินข้าว
เออ <laughs> เหมือนเด็กเลยเนาะเออ
อุ้ย เข้าใจค่ะหนูก็ดูชินจังตอนกินข้าวเหมือนกัน
เออนั่นแหละว่านั้นแหละ
มีชอบแบบแนวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
พี่เป็นคนซาดิสนิดนึงอะพี่จะชอบเลือดสาดแนวเลือดสาดอะเออ นิดนึงอะ
อย่างนี้ชอบถอนฟันด้วยไหมครับ
ไม่ได้ถอนตั้งนานแล้วอะ <laughs> ไม่ได้ถอนตั้งนานแล้วแต่ก็ได้อยู่อืม ค่ะ
งั้นแสดงว่าพี่หมอก็ชอบ Gundam ชอบอนิเมะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าให้เปรียบเทียบชีวิตพี่หมอเป็นอนิเมะหนึ่งเรื่อง
หนึ่งเรื่องเหรอ
ใช่คิดว่าตัวเองเนี่ย จะเป็นเรื่องไหนหรือว่าเป็นตัวละครไหนก็ได้ค่ะ
อืม ก็ อาจจะเป็นตัวละครในเรื่อง Gundam เนี่ย ชื่อคางาริค่ะ
คานาลี
ก็คือมันจะเป็นเขาเป็นคนธรรมดาเนอะที่เขาเป็นคนมีความฝันพี่รู้สึกว่าเออเขาเหมือนพี่ดีแบบเป็นคนที่แบบคือเป็นคนที่ไม่ได้เก่งมากอะคือเป็นคนธรรมดาแต่มีความมุ่งมั่นมีความฝันมีความแบบ มีอุดมการณ์ของตัวเองอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเอง จนไปถึงจุดๆนั้นได้อะไรเงี้ยเออพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่แบบ คือไม่จำเป็นต้องแบบเก่งมาตั้งแต่แรกอะแต่เราที่สามารถที่จะแบบพัฒนาตัวเองได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นเออ ใช้การ์ตูนนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจ
โอ้ยแสดงว่าแบบว่าหนึ่งใน
อืม
mindset ที่แบบว่าได้มาก็คือมาจาก Gundam ด้วยทำให้แบบมี passion แรงจนถึงทุกวันนี้
อืมใช่
สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
เอาจริงๆหนูอะคุยกับพี่มิยูมาก็คือรู้สึกเลยว่าพี่มิยูเป็นคนที่สดใสยิ้มง่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
แค่นั่งฟังนั่งคุยด้วยก็แบบสัมผัสได้ถึงพลังบวกที่ส่งมา
อุ๊ย จริงเหรอ <laughs> ค่ะ
จริงๆจริงๆจริงๆเลยอยากรู้ว่าแบบมีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
อืมเคล็ดลับเหรอ เอออาจจะเพราะว่าแบบพี่รู้สึกว่าคนแบบว่ารอบๆตัวหรือในโซเชียลมันแบบดราม่าเยอะไปหมดเลยรู้สึกว่าแบบ ชีวิตทำไมมันดูยากจังเลยชีวิตมันแบบคือแค่ชีวิตปกติมันก็ดราม่าอยู่แล้วแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องแบบหาเรื่องดราม่ามาใส่ตัวเองเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่อะคนไข้ที่พี่เจออะจะเป็นคนผู้สูงอายุเป็นคนแก่อะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบจะต้องทำตัวเองให้มันแบบรู้สึก fresh นิดนึงอะเวลาอยู่กับคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะคนไข้ด้วยน่าจะคนไข้น่าจะมีส่วนอะเพราะว่าพี่จะชอบเป็น entertain คนไข้อะไรเงี้ยแบบชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันทำให้คนไข้ relax แล้วก็ไม่กลัวเราเพราะคนไข้คนแก่ส่วนใหญ่เขาจะกลัวหมอฟันเนาะเขากลัวทำฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่แบบว่า ชวนคุยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เขา relax ขึ้นก็เป็นหนึ่งในวิธีการ approach คนไข้อย่างหนึ่งคิดว่า
อืม เคยมีแบบ
ค่ะ
moment ที่แบบ อยู่ดีๆอยากเป็น introvert แบบว่าไม่อยากคุยกับใครแล้วไม่อยากสดใสแล้วแบบอยากอยู่คนเดียวไหมคะ
มีเยอะนะจริงๆมีเยอะนะพี่ว่าจริงๆอ่ะคนเรามันมีทั้งมุม
จริงเหรอคะ
extrovert และ introvert อยู่แล้วแหละถูกปะเนาะก็
อืม
introvert ก็อย่างเช่นเวลาเราเครียดๆแล้วเราต้องคิดคิดงานเราต้องวางแผน schedule อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วถ้าแบบมีคนมา approach เราเราก็จะแบบ อย่ามายุ่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างมีบ้างค่ะช่วงเครียด
อยากรู้ว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่มิวดึงตัวเองกลับมาจากตอนที่เครียดๆยังไง
ๆวิ่ง
วิ่งอืม
จริงคือแบบถ้าแบบทำคนไข้เครียดนะแบบคือบางทีมันเป็นงานต่อเนื่องเนาะงานพรอสอะไรเงี้ยเป็นงานต่อเนื่องแล้วแบบโอ้คนไข้ก็มีปัญหาญาติก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยพอไปวิ่งแล้วมันได้เหมือนแบบคลายเครียดอะเป็น
เหมือน refresh ตัวเองกลับมา
refresh ใช่เหมือนการวิ่งเหมือนเป็น power bank ให้พี่เติม
โอ้
เติมไฟให้พี่คือคนเราทุกคนมันมีแบบวิธีการที่จะแบบเติมไฟให้ตัวเองหลายแบบเนาะเออพี่ก็คิดว่าถ้าหลายๆคนอะลองหลายๆทางแล้วแบบรู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่ช่วยให้เราดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย การออกกำลังกายหรือการโดยการวิ่ง ก็เป็นอีกทางนึงอีกทางเรื่องนึงให้แบบเราลองไปดู
โห
ค่ะเราจะได้เจออะไรใหม่ๆเยอะเลยอะค่ะ
เดี๋ยวหนูต้องไปลองบ้าง <laughs> อยากรู้ว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลอง จินตนาการดูถ้าโลกเนี้ยไม่มีการวิ่ง ไม่มี Gundam คิดว่าตอนเนี้ยพี่วิวจะเป็นยังไง
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ก็ต้องหาอะไรหาเท่าที่จะหาทำได้อะ เออ
อืม
เป็นคนแบบ hyper ด้วยมั้งแบบว่าไม่ชอบอยู่เฉยๆอะจะแบบหาอะไรให้ เพื่อเป็น passion ให้ตัวเองเสมอๆอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ burnout อะ
แสดงว่าแบบก็พูดได้ว่าแบบพี่มิวต้องแบบเป็นคนใช้ชีวิต
อืม
based on passion นิดนึง่
ใช
คือแบบการมี passion จะทำให้แบบใช้ชีวิตต่อไปในทุกๆวันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบพี่มันก็จะใช้เวลานะไม่ใช่ว่า แบบอุ๊ยฉันชอบไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาหาจนเจอบางคนจะแบบก็ฉันไม่ชอบวิ่งก็ฉันไม่ชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยบางทีอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อืม
choice นั้นแล้วกันว่าลองดูว่าเผื่อจะทำให้เราแบบมี
อืม
passion ในการกลับ มาทำงานมากขึ้นเนี่ยค่ะ
อยากรู้ว่าเป้าหมายต่อไปของพี่มิว นอกจากแบบว่าเรื่องวิ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องวิ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่อง Gundam ก็ได้อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้อะไรก็ได้เลยคิดว่าเป็นอะไรคะ
อืม จริงๆตอนเนี้ยเอาแบบใกล้ๆก่อนเลยก็คือแบบเหมือนตอนนี้ซ้อมวิ่งเยอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบลางานบ่อยก็ อย่างแรกที่อยากทำคือถ้าสมมุติว่าเราแบบ accomplish ในเรื่องการแบบไปแข่งทีมชาติซีเกมได้ก็จะมาโฟกัสเรื่องการทำงานมากขึ้นจะลาให้น้อยลงค่ะ <laughs> จะลางานให้น้อยลงค่ะ
บอกผ่านกล้อง อะไร
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเป้าหมาย ค่ะ
แสดงว่าจริงๆพี่มิวก็เป็นคนที่มี passion เรื่องแบบทั้งงานอดิเรกของตัวเองก็มี passion ทั้งเรื่องแบบการทำงานด้วยไม่ได้ทิ้งด้านใดด้านหนึ่งไป
ใช่ใช่ค่ะ ใช่พี่อะรักในอาชีพทันตแพทย์นะคือถ้าไม่มีอาชีพเนี้ยพี่ก็คงไม่มีวันเนี้ย
อืม
อืมพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นอาชีพที่ดีอาชีพที่ทำให้เราแบบได้มีโอกาสหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยทำให้เราแบบว่าสามารถไปทำตามความฝันของเราในเรื่องอื่นๆได้อะไรเงี้ยก็คือเพราะฉะนั้นพี่ก็จะไม่อยากทิ้งอาชีพนี้พี่จะแบบโอ้ยพี่ขอบคุณ unit ขอบคุณห้องทำฟันขอบคุณ unit ที่อยู่กับพี่มาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแบบเออรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่เรารักด้วยอื
อืม
ม
ก็ถือว่าเป็นแบบคุณหมอฟันที่เป็นนักวิ่งด้วย
เป็นหมอฟันที่วิ่งได้นิดหน่อย
โอ้
<laughs> ค่ะ
ทำงานตอนนี้พี่มิยูทำงานที่ไหนคะเผื่อมีคนอยากไป
อ๋อ ค่ะ
หาคุณหมอมิยู
อ๋อตอนนี้พี่เป็น full time อยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะ
เราทำ
ทำกี่วัน
ทุกวันเลยไหมคะแบบว่า
ทำทุกวันยกเว้นอังคารกับเสาร์ค่ะ
อ๋อแล้วอังคารกับเสาร์ไม่ทำก็ไม่ทำงานแล้วก็คือซ้อมวิ่งทั้งวันเลยไหมคะ
จริงๆพี่ก็จะแบบว่ามีไปรับอีเวนต์บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
แล้วพี่มิยูปกติก็ทำเสาร์อาทิตย์ก็คือรับงานคลินิกด้วยไหมคะ
ก็คือเป็น full time เลยก็คือต้องทำงานแบบ5 วันก็ไม่ได้ทำคลินิกแล้วก็ต้องอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ อ๋อก็คือหยุดคน
ตลอด มัน
อื่นอาจจะหยุดเสาร์อาทิตย์แต่พี่มิยูหยุดเป็น
คือ
อังคาร
โรงพยาบาลพี่อะเขาให้เลือกหยุดได้2 วันวันธรรมดาวันหนึ่งกับเสาร์อาทิตย์ได้วันหนึ่งพี่ก็เลือกหยุดวันอาทิตย์
อืม อ๋อ
แล้ววันอาทิตย์อะเป็นวันที่มันจะมีงานวิ่งพี่ก็ต้องแบบรีบวิ่งวิ่งเสร็จปุ๊บพี่ก็ไปทำงานต่อ เออค่ะ
สุดยอด ถือว่าเป็นคนที่ work life balance แบบดีสุด
ใช่แต่ก็มีช่วงเวลาที่มันแบบ manage ไม่ได้เหมือนกันช่วงที่แบบมันยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบพยายามดีที่สุดแหละทำพยายามให้ดีที่สุดในทุกๆวันค่ะ
ๆอืม
เคยอยากเป็น Gundam ไหมครับ
อันนี้อุ้ย
อยาก เคยอยากเป็นคนขับกันดั้มนับปะนับ
อยากอยู่
คือจริงๆเป็นความฝันวัยเด็กของพี่แบบว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากเป็นคนขับกันดั้ม
หนับ
อืมใช่ค่ะ
เจ๋งอะ เราเคยคิดจะไปทำงานที่เป็นแบบสายกับอนิเมะหรือสายแอนิเมชันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่ ใช่จริงๆตอนเด็กๆอะพี่อยากเป็นนักพากย์การ์ตูน แต่ว่าเคยไปลองแล้วทำไม่ได้ก็เลยแบบเออไม่ใช่ทาง
แสดงว่า
อื
คนตอนที่ไปลองนี่คือตอนจบมาแล้วไหมคะหรือว่า
ม ไม่ไม่ไม่ตอนเด็กๆนั่นแหละ
โอ
มันจะมีพวกแบบคลาสแบบว่าสอนภาคอะไรเงี้ยพี่ก็ไปก็ไม่
้
work <laughs> ไม่สามารถก็ คงไม่ใช่ทางของเราเราชื่นชอบอย่างเดียวพอ
อืม
มีความชอบหลายอย่างอะพี่แบบเหมือนอย่างที่บอกแหละเหมือนหา passion นะชอบหลายอย่างชอบอะเล่นดนตรีพี่เล่นดนตรีนะพี่เล่นดนตรีเล่นกีฬา ไปเรื่อยอะ อืม
อยากรู้ว่าจุดไหนที่แบบจากเดิมที่เป็นคนชอบแบบว่าอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนหนูเนี่ยถ้าเกิดชอบอนิเมะเขาอาจจะอยากไปแบบสายแอนิเมชันไปเลยอะไรเงี้ยทำไมอยู่ดีๆถึงแบบหมอฟัน
อืม คุณพ่อคุณแม่พี่เป็นหมอฟันจบทันตมหิดลเหมือนก็เห็นตั้งแต่เล็กๆแหละแล้วก็
อ๋อ
เออสายแอนิเมชันน่ะรู้สึกว่าไม่เหมาะกับเรา
อืม
เออแล้วก็รู้สึกว่าแบบจริงๆอย่างที่พี่บอกเนาะพี่ซิ่วพี่สอบ3 ปีเนาะกว่าจะติดทันตามหิดลน่ะ เออปีหนึ่งปีสองจริงๆพี่ซิ่วตอนปีสองปีหนึ่งปีสองพี่อยู่บัญชี
โอ
เออ้แล้วเหมือนไปเรียนแล้วมันไม่ชอบเลยอืมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวของเราเลยอะไรเงี้ย
ดีใจที่
ประมาณนั้นค่ะ
สุดยอดพี่มิวแบบเป็นคนที่แบบตามหาความฝันตัวเองได้แล้วก็แบบรู้ว่า passion ตัวเองคืออะไรแถมยังรู้วิธีแบบเติมไฟให้ตัวเองด้วยเหมือนค้นหาตัวเองเจอมีอะไรอยากฝากกับแบบว่าคนอื่นๆที่บางทีตอนนี้เขาแบบอาจจะยังหาตัวเองไม่เจอหรือแบบยังแบบไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองชอบคืออะไรกันแน่ไหมคะ
จริงๆอ่ะพี่ก็ไม่ได้เป็นคนแบบชอบแบบตั้งเป้าหมายพุ่งชนอะไรขนาดนั้นก็คือจะต้องมันก็ผ่านการลองผิดลองถูกแบบอย่างเนี่ยพี่อยากเป็นนักพากย์การ์ตูนใช่ปะพี่ก็ไปลองวาดก็มันไม่ได้อะไรเงี้ยวาดรูปอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยคือก็ผ่านการลองผิดลองถูกมาหมดแล้วเหมือนกันค่ะก็อย่างที่บอกอันนี้ถ้าแบบว่าหมอฟันหรือว่าคนที่รู้สึกว่า burnout กับชีวิต อยากจะหาอะไรสักอย่างที่จะทำให้เราแบบมี passion ในการ ใช้ชีวิตประจำวันได้ไปเรื่อยๆโดยอย่างมีความสุขอย่างน้อยก็ไม่ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะการวิ่งก็เป็นอีกทางหนึ่งที่อยากจะให้ลองมา หรือไม่ก็มาวิ่งด้วยกันได้นะคะ <laughs> เพราะว่าไปวิ่งตลอดอยู่แล้วก็สนามวิ่งในเมืองไทยที่แบบสวยๆแล้วก็บรรยากาศดีๆก็มีเยอะแยะพี่ก็ไปตลอดก็ถ้าแบบอยากขอคำแนะนำหรือว่าอยากจะไปวิ่งสนามไหนดีหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องวิ่งอะไรก็ เรียนเชิญได้เลยค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ